งานเชื่อมเดินแนวสั้น ขั้นตอนแรก ผู้เข้ารับการฝึกจะต้องเตรียมชิ้นงาน โดยการนำชิ้นงานตามขนาดที่กำหนดไปที่โต๊ะปากกา และใช้ปากกาจับชิ้นงาน โดยให้ขอบของชิ้นงานโผล่พ้นจากปากกาจับชิ้นงานประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ มิลลิเมตร และขนานกับปากของปากกาจับชิ้นงาน ตะไบลบคมขอบชิ้นงานทั้งสี่ด้าน ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง รวมทั้งตะไบลบมุมทั้งสี่มุมด้วย ขณะตะไบ ระวังคมของตะไบถูกปากกาจับชิ้นงาน หลังจากนั้น ทำความสะอาดชิ้นงานและโต๊ะปากกาจับชิ้นงาน โดยใช้แปรงปัดผงตะไบเพื่อเป็นการสร้างกิจนิสัยในการทำงานที่ดี ขั้นตอนที่สอง ขีดหมายสำหรับเชื่อมเดินแนวสั้น โดยการแบ่งความกว้างและความยาวของชิ้นงานออกเป็นส่วนๆเท่าๆกัน โดยแต่ละส่วนกว้างเท่ากับ สิบห้า มิลลิเมตร ทั้งด้านหัวและด้านท้ายชิ้นงาน โดยใช้บรรทัดเหล็กและเหล็กขีดหรือชอล์กหินอ่อน แบ่งความยาวของชิ้นงานออกเป็นส่วนๆเท่าๆกัน โดยแต่ละช่วงยาวเท่ากับ สี่สิบ มิลลิเมตร และแต่ละช่วงห่างกันเท่ากับ สิบห้า มิลลิเมตร ใช้เหล็กขีดหรือชอล์กหินอ่อนขีดเส้น เป็นช่วงจากหัวชิ้นงานไปยังท้ายชิ้นงาน ขั้นตอนที่สาม เชื่อมเดินแนวสั้น ก่อนทำการเชื่อม ต้องสวมชุดป้องกันอันตรายสำหรับงานเชื่อม ซึ่งประกอบด้วย เสื้อคลุม ปลอกแขน ถุงมือ จากนั้นจะต้องทำการตรวจสอบเครื่องเชื่อม และอุปกรณ์ให้อยู่ในสภาพพร้อมใช้งาน เลือกชนิดของกระแสไฟเชื่อมโดยใช้กระแสไฟสลับ ปรับตั้งค่ากระแสไฟเชื่อมที่ใช้งานประมาณ หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบห้า แอมป์ จับชิ้นงานกับโต๊ะเชื่อมในตำแหน่งการเชื่อมท่าราบ ใช้หัวจับลวดเชื่อม คีบลวดเชื่อมโดยใช้ร่อง เก้าสิบ องศา และคีบสายดินเข้ากับโต๊ะเชื่อม ขณะทำการเชื่อม ต้องสวมหน้ากากเชื่อม เพื่อป้องกันแสงไฟเชื่อมเข้าตา ควรนั่งใกล้โต๊ะทำงานเชื่อมให้มากที่สุด เพื่อให้มองเห็นจุดที่เกิดการอาร์คได้ชัดเจน เปิดสวิตช์เครื่องเชื่อม ใช้ด้านข้างลวดเชื่อมแตะกับขอบชิ้นงานปรับมุมลวดเชื่อม โดยให้ลวดเชื่อมทำมุมกับชิ้นงาน เก้าสิบ องศา และมุมนำเอียงไปตามทิศทางการเชื่อมประมาณ เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบ องศา ทิศทางการเชื่อมจะเริ่มจากซ้ายไปขวาสำหรับผู้ที่ถนัดมือขวา หรือจากขวาไปซ้ายสำหรับผู้ที่ถนัดมือซ้าย ควรนั่งใกล้โต๊ะทำงานเชื่อมให้มากที่สุด เพื่อให้มองเห็นจุดที่เกิดจากการอาร์คได้อย่างชัดเจน เริ่มต้นเชื่อมอาร์คเดินแนวเชื่อมจากขอบชิ้นงานแถวแรกยาว สี่สิบ มิลลิเมตร แล้วหยุด การเคลื่อนลวดเชื่อม ให้สังเกตน้ำโลหะที่หลอมละลาย ต้องมีขนาดความกว้างเท่ากัน จึงจะได้ความกว้างของแนวเชื่อมที่กว้างสม่ำเสมอ ปิดสวิตช์เครื่องเชื่อม เพื่อเป็นการประหยัดพลังงาน และยืดอายุการใช้งานของเครื่องเชื่อม ใช้คีมจับงานร้อนจับชิ้นงาน และใช้ค้อนเคาะสแลกที่ปกคลุมแนวเชื่อมออก ในการเคาะสแลกควรให้สแลกที่ปกคลุมแนวเชื่อมเย็นตัวเป็นสีดำก่อน ขณะเคาะสแลก ระวังสแลกร้อนกระเด็นเข้าตา หรือทำอันตรายต่อร่างกาย การเคาะต้องให้สแลกกระเด็นออกจากตัว หลังจากทำการเชื่อมเสร็จแล้ว ให้ใช้แปรงลวดขัดทำความสะอาดแนวเชื่อม และตรวจสอบลักษณะแนวเชื่อม คือ ตรวจขนาดความกว้างและความนูนของแนวเชื่อม รอยกัดแหว่งแนวเชื่อม แนวเชื่อมย้อย และความตรงของแนวเชื่อม เริ่มต้นเชื่อมเดินแนวช่วงต่อไปจนครบทุกแนว หลังจากทำการเชื่อมเสร็จแล้ว ต้องเก็บเครื่องมือและอุปกรณ์และทำความสะอาดบริเวณพื้นที่ปฏิบัติงานให้เรียบร้อย พร้อมใช้งานในครั้งต่อไป